อันนี้ก็ขยะใช่ไหมนี่
นะคะ FC
ใช่
นี่ตำพริก
ไม่จะได้เอารถเข็นมาใส่
ตำพริกตำพริก จะตำแจ่วหัวโปกกันแล้ว เอาพริกสดๆนี่แหละ
เราก็กองอยู่ตรงนี้นะ มีอะไรเนาะแม่ครัววันนี้ทำเมนูอะไรคะ
แจ่วโป๊กโป๊ก
<laughs>
แจ่วโป๊กโป๊กบอก
แจ่วหัวโปกจ้ำผักจ้ำมะเขือ
โอ้แจ่วหัวโปกแซ่บๆหลาย
ตำน้อยเดียวก็พอไม่ตำเยอะ
แซ่บหลายเด้อถ้าเป็นแจ่วหัวโปก โอ้ดูกินข้าวครัวบอก
กินกับต้มมะเขือ
โอ้เชฟจากกกตูมตัวนี้
ค่ะ จากกกตูมแล้ว
เดินมาไปเอาเก็บก่อน
เดี๋ยวนี้ลงขี้โคลนเด้อ
ฮะ
เพราะว่ามัน ลุงเกดมัน
อะไรนะ
ไม่แน่น
ลงเลยนะ
แล้วจะเดินลัดไปทางเนี้ย
นั่นไง ไม่มันมีดินแข็งอยู่
ตา
มีดินแข็งอยู
มันมีดินแข็งอยู่
่
มันค่อยเดินมามันจุบจับจุบจับจุบจับหมดทุกก้าวเลย
เจอแม่ครัวหัวป่า จากกกตูมสู่จำปาดง วันนี้เมนูสุดเด็ดคือ
แจ่วหัวโปก
แจ่วหัวโปกอีหยังคือแจ่วหัวโปกพี่น้อง
ก็แจ่วแดงแดง
คอยก็ยังมาหู้จักคือกันเด้อแจ่วหัวโปกคือหยังคะ
พริกแดงแดงนี่แหละกินกับนี่นี่เราจะกินกับนี่
โอ้
นี่ต้มมะเขือนี่
ไหนแจ่วหัวโปกอ่ะ
นี่
แล้วกินกับผักนี่
กินกับผักนี
โอ้โหวันนี้อาหารเต็มเมนูเลย
่ ใช
จัดเต็มโต๊ะเลยวันนี้อาหาร
่ แบบนี้แหละ <laughs> เมนูบ้านๆเดี๋ยวก็ไปเก็บผักชะอมมาลวกอีก
โอ้โห้
โอ สุดยอดเลย กินผักที่เราปลูกไว้นี่แหละ
นะมีไข่ต้มไข่ลวกก็กินได้เนาะ
กินได้ไข่ก็มี แต่เราจะ
แซ่บแซ่บหลาย
กินไข่ สบาย
<coughs>
ตำก็แค่นี้แหละ
จ้ะ
ไม่ยากไม่ได้ยากเด้ตำแจ่วหัวโปกเราไม่ได้ใส่พริกขั่ว
แจ๋ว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 
ค่ะ
พริกแดงๆนี่แหละ
เสียงแม่ฮันนี่เหรอคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะยายนี่ขึ้นไลฟ์ตั้งแต่ตี 4นะคะ ป้าในบ้านมาห้องน้ำแกนั่งไลฟ์อยู่
<laughs>
อ่ะ
โอ้เจ้าเอารถ ป้าน
EP สกี
เอารถเข็นมาทางนี้นะเด้องั้นน่ะ
CP ครีม
นั่นแหละพอดีกองไว้อยู่
790 ซีรั่ม 890
3 ถุง กองไว้อยู่ 3ถุงตรงนี้น่ะ
ครีมกันแดด 599เจลอาบน้ำ279เจลล้างหน้า 259 สบู่
ระวังระวังหน่อยเด้อ
จ้ะ
มันมีน้ำ
69
จ้ะเพราะว่าพริกน่ะเวลาตำนะมันจะกระเด็นกระเด็นแล้วมันจะเข้าตา
<laughs>
แล้วเข้าตาแล้วมันจะเสบ
ซีฮับตัน
นะคะ
ต้น
นะ
เพราะว่าเรามีหอมเราก็ใส่ไป
FC นี่ค่ะแม่ครัวประจำทุ่งนาเนาะมาก็ช่วยกัน
ใช
เนาะบางทีแม่บุญ
่
ซีบัคคอน
ทินทำบ้าง ป้าไทยบ้าน
ป้าไทย
จ้า
ทำบ้าง
บ้านทำอาหาร
ย่าชิทำบ้าง
แบบ
ใครมาก็ทำบ้างนะคะ
แต่อีสานเราต้องยกให้ถ้าเราทำไม่เป็นมันจะคาว
อาหารอีสานต้องยกให้กับทางกกตูม
อืม อืม
กกอก
ใช่
ได้นะคะ
อ่า ย่าชีก็เก่งอาหาร
เพราะว่าป้าไทยบ้านแกก็เป็นเด็กเทพๆเนาะจ้ะ
ดีจี
ใช่
เด็กเทพๆมาสู่อีสานบ้านเฮาเพราะฉะนั้นอาหารอีสานจะไม่ค่อยคล่อง
ใช่
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่แต่ในกรุงเทพเนาะจ้ะ
แอนแล้ว
เอสเอ็นอ่ะถ้าไม่ได้ทำจริงก็ทำได้อยู่นะคะ
คุณสมแปรสวัสดีค่ะคุณมกมก สวัสดีค่ะคุณบำรุงสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรารอเก็บเงินเก็บทองก่อน
คุณมกมกคุณบำรุงสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
รอรถเข็นมา เอามารถเข็นมาแล้วสบายแล้วตอนนี้ โอ้ ฝนตกทุกวันเลยเนาะ ฝนตกทุกวันเลยพี่น้อง
อืมนี่ค่ะเมนูแจ่ว
มีวันใดที่ไม่ตก
แดงๆแบบนี้แหละ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ
เอาแอน
<laughs> เดี๋ยวก็จะใส่
เอา
ดีได้มันไม่ใช่กล้อง อืม
ฝนตกทุกวันเลยนะคะก็ไม่ได้เปิดร้านหลายวันแล้วนะคะ
ทุกวันทุกวันจริงๆ
ก็ไม่รู้จะเปิดแล้วไม่รู้จะขายให้ใคร ปิดร้านชั่วคราว
มันอากาศก็ไม่ยอม
อากาศก็ไม่เต็มใจให้ด้วย
ไม่เป็นใจที่อยากจะกินอะไรเย็น
โอ้ นั่นแหละถึงว่าอยู่
ร้านชั่วคราว
โอ้โหหนักมากเลยปลาตอนนี้ สุดยอดเลย
เป็นถุงเล็กๆแค่นั้นนะ
เออ
นึกว่าจะบาง
มันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
มีของใหม่อยู่เดี๋ยวไปใส่ต้นเจียว ใส่ต้นหอมเจียว
กล้องไหนนะ
ตักตักโต๊ะให้เนี่ยล้างมือก่อน โอ้ได้กลิ่นกะปิหรือปลาร้านี่
ปลาร้า แจ่วหัวปวกก็ต้องใส่ปลาร้า
มันโชยขึ้นจมูกเลย
<laughs> ไม่ใส่ปลาร้ามันไม่จำ แซ่บ
คนไม่อีกแล้ว อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับผม
เดี๋ยวไปเอาตรงมัดเที่ยวก่อน
คุณยุพาคุณนัทวดีสวัสดีค่ะคุณหญิง
ไปไหมอ่ะ จะไปทั้งหนักๆนี่แหละ
สวัสดีค่ะ แอทิลาสวัสดีค่ะ คุณวันสวัสดีค่ะป้าบ้านสวัสดีค่ะ
จะไปทั้งหนักๆนี่แหละ
อืมใหญ่ใหญ่ใหญ่
จางๆอยู่ เกลือนิดนึง
เย่ ให้สะอาด
ใส่มะนาวอีกนิดนึง แต่ทำไมยังไม่ได้บีบใส่ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะคะ กินกับนี่แหละ มะเขือแล้วก็ถั่วเละนะคะ FC แจ่วหัวปลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆเนาะเมนูอาหาร ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ